การท่องเที่ยวและกีฬาคุณกอบการวัฒนวรางกูลนะครับก็พูดถึงการจัดงานวันท่องเที่ยวโลก บอกว่าตั้งแต่วันนี้จะมีผู้นำในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก เดินทางมาร่วมประชุมและก็เฉลิมฉลองในวันท่องเที่ยวโลกในไทย สถานที่จัดงานนะครับนอกจากกรุงเทพแล้วก็จะไปจัดที่ขอนแก่นครับเพราะว่าต้องการที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวในภาคอีสาน ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญจำนวนมาก แล้วก็เป็นแหล่งวัฒนธรรมและอารยธรรมเก่าแก่ของไทย เน้นส่งเสริมให้จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักแห่งใหม่ ตั้งเป้าหมายเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวจากปีละ สามล้านสี่แสนคนให้เป็น ห้าล้านคนในปีหน้าครับ ในช่วงเช้านะครับคณะผู้เข้าผู้เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินที่พระที่นั่งอนันตสมาคมครับก็จะเป็นการเข้าไปเยี่ยมชมในช่วงเช้า ส่วนช่วงบ่ายก็จะมีการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการท่องเที่ยวกับสื่อมวลชน ในการร่วมรณรงค์เพื่อการเข้าถึงอย่างเท่าเทียม ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ของ ยู เอ็น ดับเบิลยู ที โอ ต้องการส่งเสริมให้เข้าถึงการท่องเที่ยวของคนทั้งมวลอย่างเท่าเทียม และก็ยั่งยืน ส่วนในวันพรุ่งนี้ครับจะเป็นพิธีเฉลิมฉลองงานวันท่องเที่ยวโลกนะครับก็จะมีผู้แทนจาก ยู เอ็น ดับเบิลยู ที โอ และองค์กรที่เกี่ยวข้องปาฐกถา และจะมีการประกาศปฏิญญาวันท่องเที่ยวโลกในปีนี้ ที่สำคัญนายกรัฐมนตรีของไทยจะมีปาฐกถาพิเศษด้วยนะครับในหัวข้อเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของประเทศไทยในบริบทของเวทีโลกครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด จะไปจัดการศึกษาดูงานกันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ โดยช่วงบ่ายนอกจากจะไปสู่หมู่บ้านผ้าไหมในอำเภอชนบทแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการเยี่ยมชมวัดสะทองบ้านบัวของอำเภอมัญจาคีรี อายุกว่า สองร้อย ปี เป็นสถาปัตยกรรมพื้นที่อีสานที่ได้รับรางวัลอาคารทรงคุณค่า ด้านการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมแห่งเอเชียและแปซิฟิก จากองค์การยูเนสโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าภายในวัดเนี่ยก็มีการตกแต่งด้วยงานปูนปั้นแบบนูนต่ำทั้ง สี่ ด้าน ถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแห่งหนึ่งของภาคอีสานครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประจำถิ่นของชาวชุมชนบ้านบัว ซึ่งถูกนำมาถ่ายทอดเรื่องราวของคนมัญจาคีรีเมื่อกว่า สองร้อย ปีที่ผ่านมาครับ
ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็สื่อออกถึง เจ้าเมืองนะครับความเจริญความ มี ยศถาบรรดาศักดิ์ของท่านเจ้าเมืองก็คือมีช้างครับช้างคู่บารมีของท่านเจ้าเมืองทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาขององค์สิมนะครับด้านทิศตะวันออกส่วนด้านทิศเหนือนะครับของของสิมเนี่ยจะเป็นการ สื่อถึงความเจริญในสมัยนั้นก็คือการค้าขายกันการการคมนาคมก็คือมี ม้ามีช้างเป็นพาหนะนะครับการค้าขายแล้วก็เสาทั้งสี่เสารอบองค์สิมเนี่ยจะมีรูปของเทวดานะครับแปดทิศ รักษาขององค์สิม
และช่วงนี้เราจะไปดูการเมืองของสหรัฐค่ะ เส้นทางสู่ทำเนียบขาว สองพันสิบหก